ประเทศเราเคยได้ยินไหมหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เออ เหนื่อยยากแล้วยังไม่ได้เงินอีก เผลอๆขาดทุนด้วย ที่นี่ทำเกษตรแบบใหม่ ไม่เหนื่อยยาก แล้วได้ตังค์เยอะ ช่วงเช้า ช่วงเช้าแดดยังไม่ร้อน เราก็ไปรดน้ำใส่ปุ๋ยฉีดยา พอแดดร้อนเราเข้าร่ม มาทำพันธุ์ขาย มาขยายพันธุ์ขาย พอบ่ายแดดอ่อน แดดไม่ร้อนแล้วเราค่อยออกไปใหม่ เราจะมีรายได้ทุกวัน แล้ววันละหลายร้อยด้วย แล้วมันจะจนไหม ยังจะจนอีกไหม เนาะ ก็จะมีแก้วมังกรที่สวน มีสีเหลือง สีแดง สีชมพู สีบานเย็น มีหลายสี เอาไว้ขายพันธุ์ สองสีก็มี เอามาทำไวน์ ทำวุ้น ทำข้าวเกรียบ ไอ้ลูกที่ไม่สวยเนาะ ทำน้ำ ลูกที่สวยก็ขาย อ่า เราจะมีของแปลกๆเยอะมาก มีลูกหว้ายักษ์ ที่นี่เราเลี้ยงไก่ดำ ที่ประเทศลาวมีไหมไก่ดำ เนาะ อ่า ไก่ดำนี่เลือดดำ กระดูกดำ ลูกไก่ตัวละร้อย ถ้าเป็นลูกไก่บ้านทั่วไปตัวละสิบบาท ต้องเอาไปย้อมสีอีก เนาะ ตัวละสิบบาท งั้นเราไม่เลี้ยงมันถูก อะไรที่ถูกๆเราไม่ทำที่นี่ ที่นี่เรายังเลี้ยงไก่แจ้ ไก่แจ้ เขาถือว่าเป็นยาโดป ไก่แจ้ตัวผู้ตัวหนึ่งต้องมีตัวเมียสี่ตัว ไม่งั้นตัวเมียตาย เขาถือว่าไก่แจ้เป็นยาโดป คนเขาจะเอาไก่แจ้ไปตุ๋นกับยาจีนกินเพื่อบำรุงร่างกาย ไก่ดำก็เป็นยาโดป ไก่แจ้ก็เป็นยาโดป ผมก็เอาไก่แจ้ตัวเมีย ไปผสมกับไก่ดำ ลูกมันออกมาก็เป็นไก่แจ้ดำ เป็นไก่ดำตัวเล็กๆ เป็นไก่แจ้ดำ ตัวละพัน มันสองโดบเนาะ มันเลยแพง เอาไก่ผสมเป็ด <laughs> แล้วก็ไก่มาเลี้ยงลูกเป็ด <laughs> เลี้ยงหมู เลี้ยงด้วยมะละกอ
อืมใส่นอกใส่
เลี้ยงด้วยข้าว เลี้ยงด้วยแหน เลี้ยงหอยเชอรี่ เลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ มีไข่ มีลูกเป็ด
ใส่ ยู เอส บี
อันที่นี่มีรายได้ทุกวัน
ใส่ได้ก็ได้เร็ว
วันละ หลายพันบาท วันนี้สามหมื่น <laughs> จะจนไหม
ดึงไหน
จนไม่จน ไม่จนเนาะ <laughs> นะครับ นั้นสาเหตุที่จนนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วว่า หนึ่งคือไม่รู้ สาเหตุที่จนหนึ่งคือไม่รู้เนาะ สองขาดการวางแผน
ไม่มีอะไรไม่มีไฟ
ใช่ไหม อันทุกวันนี้เกษตรกรปลูกพืชไม่เคยวางแผน เราก็เลยขายไม่ได้ราคา
ไม่มี
สาเหตุที่สามที่จนคืออันนี้ เขาเรียกว่ารูรั่วของชีวิต ชีวิตเราเหมือนโอ่งน้ำใบหนึ่ง เราทำงานทุกวันก็เหมือนเอาน้ำมาใส่โอ่ง แต่โอ่งใบนี้มีรูรั่วเยอะแยะเลย ใส่ยังไงจะเต็ม และยิ่งยุคนี้ยิ่งมีรูรั่วเยอะขึ้นอีกใช่ไหม เนาะ รูรั่วต่างๆ เช่นเรื่องของสิ่งเสพติด เหล้าบุหรี่ การพนัน อ่า ขี้เกียจขี้ค้าน หลังยาว กินเที่ยวเกินตัว อวดรวย อวดสวย อวดโก้ นั่นมันเป็นรูรั่วของชีวิตทั้งนั้น อันต่อให้หารายได้ได้วันละหลายพัน ก็จน เพราะมันจะจ่ายออกไปเยอะกว่าเก่า รายจ่ายเยอะแยะเลย มันจะไม่จนได้ยังไง นั้นต้องลดรายจ่ายให้ได้ ต้องลดให้ได้ เขาเรียกว่าอุดรูรั่วของชีวิต ประเทศไทยโชคดีที่มีในหลวง
ตัดไปแค่นี้ ดี
ในหลวงสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงตั้งแต่ปีเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เศรษฐกิจพอเพียงจะเป็นเสาเข็มของประเทศไทย ทำให้ประเทศไทย มั่นคง หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งคือพอประมาณ คือทางสายกลาง ไม่ใช้จ่ายเกินตัว สอง มีเหตุผล มีเหตุมีผลทุกเรื่อง จะทำอะไรต้องมีเหตุมีผล สาม รู้เท่าทันโลกที่กำลังเปลี่ยนไป รู้ว่ามันจะมีของที่มาหลอกมีเทคโนโลยีใหม่ๆมาหลอกเอาสตังค์เรา นั้นต้องมีภูมิคุ้มกัน มีภูมิคุ้มกันคือรู้ทันโลก ใช้เงินให้เป็น ท่านทรงแนะว่า ถ้าเราจะทำเศรษฐกิจพอเพียงจะต้องทำเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่าย บัญชีรายรับรายจ่ายในชีวิต ว่าวันหนึ่งเราจ่ายอะไรไปบ้าง เรารับมากี่บาทจ่ายไปกี่บาท พอครบเดือน ให้มารวมดู ว่ารายรับกับรายจ่ายอันไหนมากกว่า ประเทศเรารายไหนมากกว่าครับ <laughs> รายจ่ายเนาะ เหมือนกันทุกประเทศรายจ่ายเยอะกว่า มันถึงจนไง ฉะนั้น ถ้าเราไม่จดเราจะไม่รู้เลยว่าเราจ่ายอะไรไป พอเราจด รู้ว่าเราจ่ายอะไรเราก็ อันไหนไม่จำเป็นลดได้ไหม อันไหนไม่จำเป็นเลิกได้ไหม อันไหนทำเองได้ทำเองได้ไหม
ช่อง
เขาเรียกว่าลดละเลิก ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำรายรับรายจ่ายแล้วเราจะเห็นว่าเราจ่ายไอ้ของไม่จำเป็นเนี่ยต่อชีวิตเยอะมาก ถ้าชีวิตจะดีขึ้นได้ เราต้องอยู่อย่างอดอยาก